เดี๋ยวเราจะมาดูดวงของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนี้คนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับแบ่งเป็นสามหมวดก็คืองานธุรกิจนะครับความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของเงินหรือโชคลาภถ้ามีเอาละอธิษฐานจิตนะครับขอเป็นตัวแทนคนที่เกิดวันศุกร์พยากรณ์ด้วยไพ่เลขพยากรณ์นี้ซึ่งเป็นไพ่ที่ใช้รหัสตัวเลขนะครับเอาละเรื่องงานหรือธุรกิจจะเป็นอย่างไรของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนี้นะครับ ฟึบ อ่า ถ้าเป็นเรื่องของงานก็จะต้องเหนื่อยนะครับนิดนึงอาจจะดีหน่อยถ้าเป็นเรื่องของอะไรที่เป็นสายมูหรือเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศจะดีขึ้นมาหน่อยก็ขอเป็นกำลังใจให้เพราะว่ามันจะเจออะไรที่ดูแล้วมันไม่ง่ายนะครับถ้าเป็นธุรกิจเนี่ยพอมีเลขศูนย์หกอาจจะมีปัญหาคือเรื่องของลูกค้าน้อยลงยอดตกลงต้องใช้ความอึดความอดทนถ้าเป็นไปได้เนี่ยในนี้ก็แนะนำในสิ่งที่เรื่องของเรื่องเร้นลับนะครับการขอพรขอเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ช่วยเพราะไม่งั้นเนี่ยจังหวะมันไม่ดีเนาะเราก็ต้องเร่งขอบุญบารมีเพื่อให้ดวงเราดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าเป็นเรื่องงานหรือธุรกิจถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องไปแคบเฉพาะแค่เรื่องแฟนนะครับที่ทำงานหรือคนในครอบครัวก็ได้เพราะเราใช้คำว่าความสัมพันธ์นะครับกับคนใกล้ชิดใน กุมภาปีหกเจ็ดเอาละก็จะเป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์ออกมาอยู่ในทรงที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเลขที่ก่อเกิดปัญหาความขัดแย้งเนี่ยมันจะต้องขึ้นอีกแบบนึง อันนี้ถือว่าไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ถึงกับคุยกันกระนุ้งกระนิ่งหรือทำอะไรกันมากต่างคนต่างทำหน้าที่ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเรื่องความสัมพันธ์นะครับถ้ามีอะไรก็สามารถเคลียร์กันได้แต่ไม่ได้ออกทรงหวานตัวเลขหนึ่งห้านะครับแทน เรื่องของวิชาการเหตุผลอันนี้คือการอยู่แบบด้วยดีไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ามันเป็นเลขแปดเก้ามันจะไม่ได้ออกหวานแล้วอาจจะเป็นเรื่องว่าตัวใครตัวมันอยากทำหน้าที่อะไรก็ไปทำนะครับไม่ได้ออกทรงหวานถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก การเงินหรือโชคถ้ามีหรือเปล่านะครับในกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดของคนวันศุกร์เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคมีเลขที่การเงินดีนะครับ แต่ว่าก็มีเลขของปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นไปได้ว่ามีอะไรที่เราต้องกลับไปไปซ่อม นะครับเช่นบ้านมีปัญหารถมีปัญหาอาจจะมีรายจ่ายเกิดตรงนี้ขึ้นนะครับแต่พอมีเลขหกหกเนี่ยซึ่งแทนการเงินความสุขที่ดีเนี่ยปรากฏก็ถือว่าการเงินเรามีเข้านะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ของเก่าที่เราต้องซ่อมที่ใกล้ตัวอาจจะต้องมีด้วย ถ้ามองภาพรวมคนเกิดวันศุกร์นะครับเรื่องของงานหรือธุรกิจมีอุปสรรคเหนื่อยนิดนึง เป็นกำลังใจให้นะครับความสัมพันธ์คนใกล้ชิดก็ดูแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักถ้าเป็นเรื่องเงินเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ มีจุดบางจุดอาจจะเจอในในกลุ่มคนวันศุกร์เนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่ต้องเจอเรื่องของของใช้ใกล้ตัวอาจจะเป็นบ้านเป็นรถที่เราต้องซ่อมต้องจ่าย นะครับ